ถ้าจะให้พูดถึงธรรมะข้อหนึ่ง ที่มีอุปการะมาก นะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสรรเสริญ ว่าเป็น ธรรมที่เจริญทำให้มากก็เป็นไปเพื่อ ความเข้าถึงอมตะธรรม ในหลายๆหมวดหมู่แห่งธรรมะที่พระองค์ตรัสนั้น นะก็มีธรรมะข้อนี้อยู่ด้วยนะที่ให้ ผลหรืออานิสงส์ชักชวนให้เข้ามาปฏิบัติธรรมะข้อนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกหลายๆข้อนะที่มีอานิสงส์ก็คือ มรณสติ มรณสตินี่มีอานิสงส์เหมือนที่พระองค์ตรัสว่าผู้ใดเจริญทำให้มากนะก็ย่อมเข้าถึงอมตะธรรม นะจริงๆอาตมาเชื่อว่า คนส่วนใหญ่นะก็เคยได้ยินมาค่อนข้างมากนะ อย่างเช่นคนที่สวดมนต์นะก็ได้ยิน แทบตลอดที่จะมีการสาธยายพูดถึงเพื่อเตือนสติในเรื่องนี้นะอย่างเช่น บทสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นที่กล่าวถึงนะการที่เรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดาอาตมาเชื่อว่าใครหลายคนก็เคย สวดบทนี้นะเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาแต่ผู้ที่สาธยายสวดไปแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ไปพิจารณาจริงนะก็แค่มีการกล่าวคำนั้นๆไปโดยไม่ได้เข้าถึงใจจริงแต่ว่าในทางกลับกันถ้าบุคคลใดนะนำไปพิจารณานำไป ใช้เป็นอุปกรณ์นะในการเจริญมรณสติแล้วก็มีอานิสงส์ใหญ่มีผลใหญ่จริงๆอย่างเช่นพระองค์ตรัสในพระสูตรที่พระองค์ทรงเรียกภิกษุมานะแล้วพระองค์ก็ตรัสถึงบทนี้นะมรณสตินะ ครั้งนั้นที่พระองค์เรียกภิกษุมานะแล้วก็ถาม ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย มรณสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ยังลงสู่อมตะธรรม เป็นอมตะเป็นที่สุดเธอทั้งหลายเจริญมรณสติอย่างไร พระรูปแรกท่านบอกว่า เราพึงเป็นอยู่ได้คืนหนึ่ง นะอีกรูปหนึ่งท่านบอกว่าเราเจริญมรณสติอย่างนี้ว่าโอ้หนอเราพึงเป็นอยู่ได้วันหนึ่ง อีกรูปหนึ่งก็บอกว่า เราพึงเจริญ มรณสติอย่างนี้ว่าเราพึงเป็นอยู่ได้กึ่งวัน อีกรูปหนึ่งท่านก็บอกว่า เราพึงเป็นอยู่ได้เพียงชั่วขณะฉันบิณฑบาตมื้อหนึ่ง อีกรูปหนึ่งท่านก็แคบเข้ามาอีกนะ เราพึงเจริญมรณสติว่าเราพึงเป็นอยู่ได้เพียงชั่วขณะฉันบิณฑบาต ครึ่งหนึ่ง อีกรูปหนึ่งท่านก็บอกว่า เราพึง เจริญมรณสตินะว่าเราพึงเป็นอยู่ได้เพียง ชั่วขณะเคี้ยวอาหารเพียง 4-5 คำ อีกรูปหนึ่งท่านก็บอกว่า เราพึงเจริญ มรณสติอยู่ว่า เราพึงมีอายุหรือว่าเป็นอยู่ได้เพียงฉันอาหารแค่คำเดียว เป็นต้น นะ แต่ว่า ภิกษุอีกรูปหนึ่งรูปสุดท้ายนะท่านบอกว่า เราพึงเจริญมรณสติเราพึงเป็นอยู่ได้เพียงชั่วขณะหายใจเข้าออก พุทธเจ้าท่านตรัสสรรเสริญนะว่า เรากล่าวว่าภิกษุทั้งสองรูปเป็นผู้ไม่ประมาทนะก็คือรูปสุดท้ายสองรูปเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะว่าอะไร เพราะว่า เธอเจริญมรณสติอย่างแรงกล้านะเพียงเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ จักเจริญมรณสติอย่างแรงกล้าเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย นะภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล ถ้าเราจับใจความของมรณสติที่พระเจ้าท่านตรัสถึง นะเราจะเห็นได้เลยว่าพระเจ้าท่าน ได้ทรงให้ ความชักจูงภิกษุทั้งหลายหรือว่าผู้ที่สนใจ ในการเจริญมรณสติเนี่ยให้พิจารณาอยู่ทุกลมหายใจทุกลมหายใจเป็นยังไงลมหายใจเข้าก็เกิดลมหายใจออกก็ดับ นะเราสามารถจะเห็น นะความตายไปในขณะหนึ่งหนึ่งทุกลมหายใจเข้าออก หรือจะใช้วิธีจินตามยปัญญานะในการตรึกถึงความตายก็ยังพอได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกระตุ้นให้ผู้ที่เจริญมรณสติจะได้เป็นผู้ไม่ประมาทนะ จะได้รู้สึกว่า แม้เราเองเนี่ยก็อาจจะ ตายในวันนี้ขณะนี้หรือว่า นะชั่วโมงนี้นะหรืออาจจะโดนอะไรกัดตายก็ได้แต่นะในอีกพระสูตรหนึ่งท่านก็มี ตรัสไว้นะอย่างเช่นว่าเราอาจจะโดนแมงป่อง สัตว์ร้ายกัดตายก็ได้หรือว่าตายด้วยวิธีไหนวิธีนั้นวิธีนี้ก็ได้นะ แต่นั่นน่ะก็แสดงให้เห็นว่าการที่พระองค์ให้ คำสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อเพียงเพื่อว่า ภิกษุทั้งหลายจะได้ เป็นผู้ไม่ประมาทนะ จะได้เป็นผู้ไม่ประมาทระลึกถึงความตายเพื่อที่จะกระตุ้นให้ตัวเองได้ทำความเพียร ได้เป็นผู้เจริญในกุศลธรรมอยู่เป็นนิจนั่นเอง อันนี้เป็นสาระสำคัญของความซึ่งเจริญมรณสติ มรณสติเจริญทำให้มากมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ก็เจริญอย่างนี้เมื่อไหร่ที่เราเห็นแล้วว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา สังเกตไหมว่าท่านบอกว่า ไม่ใช่เจริญมรณสติคือไปดูคนตายนะ ดูความตาย เพราะในที่สุดที่เราเจริญภาวนาไม่ว่าจะรูปแบบต่างๆนะอานาปานสติ นะหรือสติปัฏฐาน4ในรูปแบบต่างๆในหมวดของมหาสติปัฏฐานสูตร เราจะพบความจริงข้อหนึ่งว่าไม่มีใครตาย มีแต่ความตายมีแต่รูปนามขันธ์ห้าเกิดดับการที่บุคคลคนหนึ่งได้เจริญมรณสติก็ดีเจริญสติปัฏฐาน4ในหมวดอื่นๆก็ดีในบัพพะอื่นๆก็ดีเราจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านปรารถนาให้เราเห็นก็คือ ความไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในรูปนามขันธ์ห้าความเห็นความจริงว่า รูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีเป็นสภาพธรรมที่ ไม่เที่ยงเป็นสภาพธรรมที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้คือเป็นทุกข์ เป็นสภาพธรรมที่ไม่มีอัตตาตัวตนนะเป็นสภาพธรรมที่เป็นอนัตตาก็คือ ไม่สามารถเข้าไปยึดถือเข้าไปมีความเห็นได้ว่าเป็นเราของเราตัวตนของเรา ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าไม่มีรูปนามที่ไหนตายนะมีแต่ ความตายไม่มีที่มีว่านายกนายขอตายมีแต่ความตาย การที่ยังเห็นว่า เราเป็นผู้ตายฉันเป็นผู้ตายก็มีเราเป็นผู้ตายอยู่อย่างค่ำ แต่เมื่อไรเราเห็นแล้วว่ามีแต่รูปนามขันธ์ห้าเกิดดับ นะมีแต่รูปนามขันธ์ห้า ที่แปรปรวน นะเป็นธรรมดานะความเห็นของเราก็จะเปลี่ยน ในหมวดของการที่บุคคลจะละสักกายทิฏฐิได้ท่านจึงต้องมีความเห็นถูกคือเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เรา นะนั่นคือต้องภาวนาละสักกายทิฏฐิได้ถึงจะเห็นอย่างนั้น นั้นทำในหมวดนี้นะเพียงเพื่อกระตุ้นให้บุคคลผู้เจริญเป็นผู้ไม่ประมาท ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เห็นอานิสงส์ของการเจริญภาวนา เห็นอานิสงส์ของการเป็นผู้ไม่ประมาทหรือเห็นอานิสงส์ของธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็สามารถนำไปฝึกนำไปซ้อมหรือว่า นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะนำไปพิจารณาให้ดีได้ว่าเราเป็นผู้หนึ่งที่ต้องตายเหมือนกัน หรือว่าความตายจักมาเยือนอัตภาพนี้ไม่ต่างกับผู้อื่นเราจะเป็นผู้ไม่ประมาทนะเจริญกุศลธรรมอยู่เจริญสติอยู่อย่างนี้เพราะว่าสังสารวัฏมันยาว นะไม่มีต้นไม่มีปลายหาต้นปลายไม่เจอควรแล้วที่เราจะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือไปก็ภาวนาไปเจริญกุศลไปอย่างน้อยที่สุดอาจจะไม่ได้จบในอัตภาพนี้แต่ก็เป็นผู้สร้างเหตุ ในการเจริญกุศลไว้ดีแล้วนะดังนั้นเนี่ย การเป็นผู้เห็นความตายเป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นดีกว่าจะต้องมีผู้ตายในทีหลังว่าฉันตายฉันตาย นะอาตมาเล่านิทานจบท้ายให้ฟังนะ เรื่องของท่านอิคิวซัง นะที่ท่านเคยไป เยี่ยมอาจารย์นะที่กำลังจะตายนะไปโปรดอาจารย์ที่กำลังจะตาย ท่านก็ถามอาจารย์รูปนั้นว่าท่านอาจารย์จะให้กระผมช่วยอะไรบ้างเกี่ยวกับในเรื่องนี้ อาจารย์ท่านก็ตอบดีมากนะอาจารย์รูปนี้ท่านก็บอกว่าผู้อื่นจะช่วยอะไรได้ เรามาเองเราก็ไปเอง หมายถึงว่าเกิดมาเองก็ต้องไปเองใครจะช่วยอะไรได้การตายก็เป็นเรื่องของผู้นั้นใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยท่านก็ยังรู้สึกว่าเป็นการบ้านที่ท่านต้องทำด้วยตัวเอง ฟังแล้วก็ดูดีนะ แต่สำหรับท่านอิคิวซังพอเห็นอาจารย์พูดเช่นนั้น ก็เลยเอ่ยขึ้นอีกว่าท่านอาจารย์ถ้าอย่างนั้นขอกระผมได้บอกวิธีการที่ไม่มีใครมาและใครไปเถอะ ไม่มีผู้ตายนะแล้วก็ไม่มีการเกิดอีกนะ เนี่ยก็เป็นวิธีการที่ท่านอิคิวซังได้บอกท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ยังเห็นว่า เราเกิดมาเองเราก็ตายเองเป็นการบ้านส่วนตัวนะ แต่ท่านอิคิวซังก็มีธรรมะที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นคืออยากให้อาจารย์เห็นว่าไม่มีผู้เกิดและไม่มีผู้ตาย นะแต่มันก็ขอเจริญพรให้ทุกคนนำไปประพฤติปฏิบัติหรือว่านำไปปรับใช้ในชีวิตดูว่าการเจริญมรณสติ นะเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความไม่ประมาทมีอานิสงส์ใหญ่นี้อาจจะเกื้อกูลต่อชีวิตเราไม่มากก็น้อยด้วยนะขอเจริญพร